วสุมนชนะสินรหัสนักศึกษา 5135512 070 วันนี้มานำเสนอวงจรนับ 2 หลัก 00 ถึง 99 โดยใช้ IC 7490 มาดูการทำงานของวงจรกันเลยค่ะ วงจรนับ 00 ถึง 99 เป็นวงจรนับแบบ 2 หลัก จะต้องใช้จำนวนวงจรนับ 2 ชุด ถ้าหากต่อ IC เป็นวงจรหาร 10 จะทำให้วงจรนับจาก 0 ถึง 9 และกลับมานับใหม่จากที่ 0 เราสามารถนำการเปลี่ยนแปลงนี้ไปเป็นสัญญาณกระตุ้นของวงจรนับในหลักที่สูงขึ้นได้ โดยการนำขา QD ซึ่งเป็นขาที่มีบิตสูงสุดของหลักนั้นไปต่อกับคล็อก เมื่อวงจรนับแต่ละหลักทำงานจะส่งสัญญาณ output ออกจากขา output ทั้ง 4 เข้าไปยังขา input ของ IC 7447 เพื่อทำการแปลงสัญญาณ BCD เป็นเลขฐาน 10 แล้วส่งสัญญาณ output ไปแสดงผลยัง 7 segment